น้ำไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะทุกคน เนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงสัตว์หรือเสียงอะไรก็ไม่รู้ ต้องเอามีดไว้ใกล้ๆด้วย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้ำก็พาทุกคนกลับมายังห้างต้นไทรคู่นะคะน้ำเองก็มา2รอบแล้วเนาะก็รอบนี้ก็เป็นรอบที่3นะคะรอบแรกก็มาคนเดียวรอบที่2ก็มากับน้องๆนะคะแต่ก็ไม่ได้ค้างสักรอบเลยส่วนรอบเนี้ยนอนค้างสักคืนนึงเนาะน้ำจะลอง วัดใจตัวเองดูนะว่าน้ำจะค้างถึงเช้าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวน้ำจะพาดูสภาพห้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเริ่มกันที่เตาเลยนะคะเตาของเราก็มีสภาพที่แบบว่า เหมือนจะไฟไหม้นะทุกคน ไฟไหม้ไปตรงนี้ แล้วก็ ห้างของเราก็ยังแข็งแรงอยู่นะแข็งแรงแต่ก็ดูจากสภาพแล้วอ่ะ ไม่น่าจะมีคนมา ถ่ายนานแล้วแล้วก็มาแคมป์นานแล้วนะเดี๋ยวน้ำจะ กางไฟชีตดีกว่านะคะ ตอนนี้น้ำเองก็กางไฟชีสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสาเหตุที่น้ำมัดเปลนี่ก็คือบนพื้นเนี่ยน่าจะคันนะทุกคน น้ำก็เลยผูกเปลนอนบนเปลดีกว่านะคะ โอเค หลังจากนี้น้ำเองก็จะก่อไฟไล่ยุงเนาะ เพราะว่ายุงเยอะมากๆ น้ำเองก็ก่อไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟที่น้ำก่อเนี่ยเพื่อไล่ยุงไล่ตัวลิ้นนะคะ ทุกคนยุงกับลิ้นน่ะเยอะมากๆเลย ตอนนี้ก็คันไปทั้งตัวเลยเนาะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆอ่ะ ตั้งแต่น้ำก่อไฟไปเนี่ย แทบจะไม่มีแล้วนะ โอเคค่ะ หลังจากนี้น้ำขอพักก่อนนะคะ โอ้ย น้ำก็เผลอหลับไปพักใหญ่นะทุกคน อากาศดีมากๆ ลมเย็นๆนะคะ ลมก็พัดมาตลอดเลยเนาะ ตื่นขึ้นมาอีกทีนึงเย็นแล้วนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนี้น้ำก็จะกินข้าวแล้วนะคะ กับข้าวของน้ำก็เตรียมมาจากบ้านเลยนะคะทุกคน เวลาน้ำเดินป่าเนี่ย เราก็เตรียมกับข้าวที่ทำมาจากบ้านเสร็จแล้ว แล้วก็เอาอาหารแห้งมาด้วยนะคะ ก็คือข้าวสารพกติดตัวมาด้วยเช่นกัน อย่างเราเดินป่าไกลๆอย่างเงี้ยอย่างตรงเนี้ยน้ำใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะในการเดินทางนะคะ บางทีเราหิวอ่ะเราก็กินได้เลยเนาะ การที่เราห่อข้าวมานะคะ มันก็จะดีอย่างนะคะ แล้วก็เราการเวลาฝนตกแรงๆ เราก่อไฟไม่ติดอย่างเงี้ย เราก็สะดวกสบายในการไม่ต้องหุงข้าวนะคะ อ๋อ แล้วก็มีพี่ๆอ่ะถามกันมาเยอะมากเลย เวลานอนทำไมไม่เอาบันไดขึ้น น้ำจะบอกไว้ก่อนนะ บันไดเนี่ยเอาขึ้นไม่ได้นะคะ มันหนักมากๆ น้ำบอกเลยว่าหนักมาก เอาขึ้นไม่ได้นะทุกคน โอเค มากินข้าวกันดีกว่า ควันไฟ นี่ก็จะเป็นกับข้าวที่น้ำเอามาจากบ้านเลยเนาะ ก็จะมีผักนะคะ แล้วก็ผัดหน่อไม้ น้ำพริก ทอดปลานะคะ แค่นี้เลย น้ำเองก็จะกินง่ายๆเลยนะคะ ใครที่หิวข้าวก็มากินข้าวพร้อมๆไปกับน้ำเนาะ มะเขือต้มค่ะ อร่อยมาก อันนี้จะเนียงต้มนะคะ เนียง อร่อย น้ำเองก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กินข้าวอร่อยมากๆ บรรยากาศก็ดีสุดๆ ลมพัดมาเย็นๆเย็นๆเนาะ โอเคค่ะ หลังจากนี้น้ำเองก็จะนั่งเล่นนั่งพักผ่อนนะคะ แล้วก็เรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนค่ำๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วนะคะ น้ำเองก็ง่วงแล้วเนาะ โอเคค่ะ หลังจากนี้น้ำก็จะเข้านอนแล้วนะคะ อ๋อ น้ำลืมบอกไปเนาะ คืนนี้เดือนหงายนะคะ ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่จะสว่างเลยนะคะทุกคน มา นอนกันดีกว่าค่ะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ทุกคน น้ำเองก็ไม่เคยได้ยินเสียงนี้เลยนะ โอ้ยลมก็แรง ทุกคนคิดว่าเป็นเสียงอะไรคะ ลมแรงมาก น้ำไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะทุกคน เนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงสัตว์หรือเสียงอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าเสียงเนี้ยน้ำไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ แต่ว่าตอนเนี้ยเสียงมันหายไปแล้ว แต่ลมแรงมากๆเลย คืนนี้ถ้าน้ำจะนอนน้ำไม่กล้านอนหลับสนิทนะ ยิ่งน้ำมาคนเดียวด้วยทุกคนหูตาเราต้องไหวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำจะ ฟังอีกสักพักหนึ่งนะว่าเสียงมันยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ ต้องเอามีดไว้ใกล้ๆด้วยนะทุกคน ตอนนี้ก็เสียงเงียบไปแล้วนะคะ เสียงลมก็เงียบไปด้วยค่ะ แต่เมื่อกี้ลมแรงมากๆเลยเนาะตอนที่ มีเสียงนั้นขึ้นมานะคะ ทุกคนคิดว่าเป็นเสียงสัตว์หรือว่าเสียงอะไรคะทุกคน เสียงแบบนี้นะไม่เคยได้ยินเลยนะ คืนนี้นะไม่กล้าหลับสนิทแน่ๆเลยทุกคน เดี๋ยวน้ำจะนอนฟังอีกสักพักหนึ่งนะ น้ำก็นอนฟังสักพักหนึ่งเนาะแล้วเสียงมันก็หายไปแล้วนะคะทุกคน เสียงหายไปแล้ว ส่วนตัวน้ำเองก็ไม่กล้าหลับสนิทแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนี้น้ำเองก็จะเข้านอนแล้วเนาะ แล้วถ้ามีอะไรผิดปกติหรือยังไง น้ำจะอัปเดตให้ทุกคน นะคะ เริ่มระแวงค่ะ เริ่มระแวงเนาะ เพราะว่าน้ำมาคนเดียวด้วย ก็ มีดก็จะอยู่ข้างๆน้ำเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ เช้านี้ก็อากาศดีมากๆเลยเนาะ และน้ำเองก็ได้เก็บข้าวเก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เมื่อคืนน้ำก็นอนแทบไม่หลับเลยเนาะ น้ำนอนไม่หลับก็ไม่ใช่เพราะเสียงเมื่อคืนนะคะ ส่วนเสียงเมื่อคืนน้ำคาดว่าน่าจะเป็นสัตว์ป่านั่นแหละทุกคน แต่แค่เสียงมันอะน้ำไม่คุ้นเนาะ แล้วทุกคนคิดว่าเป็นเสียงอะไรคะ ที่น้ำนอนไม่หลับก็คือตัวลิ้นค่ะทุกคน โอ้กัดน้ำทั้งคืนเลยหน้าเนินนี่บวมหมดเห็นไหมคะ มือไม้นี่คือบวมบวมเลยค่ะ นี่ โดนกัดทั้งคืนเลย ถึงกับนอนไม่หลับ แต่อากาศอะดีมากๆเลยนะคะ อากาศคือเย็นสบายเลยเนาะ ถ้าไม่มีตัวลิ้นไม่มีตัวยุงนี่คือ โห ทุกคนหลับสบาย และห้างที่น้ำอยู่เนี่ย ปลอดภัยในระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูงเลยแหละ มันสูงเลยแหละ เนาะ น้ำคิดว่ามันปลอดภัยโอเค น้ำก็ถือว่าวัดใจตัวเองได้เนาะ น้ำก็อยู่ได้ทั้งคืนนะคะ หลังจากนี้น้ำเองก็จะ เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย